และนี่เอ้ยเอาใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่ และนี่คือบั๊กของเกมเอาใหม่ใหม่ และนี่คือบั๊กของเกมที่เป็นเออน้ำเท่านั้น มันเป็นบั๊กได้ไงลองดูฮะ ไอ้ตรงนี้คุณอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเฮ้ ทำไมมันปกติแต่จริงๆแล้วถ้าเรา อย่างทำแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ดู เนี่ยน้ำมันยังอยู่เลย น้ำมันยังอยู่ทุกคน อันนี้เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะ
อืม
น้ำมัน น้ำมันเข้าไปตรงไหนหรือเปล่า เนี่ยรู้มั้งไหมทำไมมันน้ำเข้าไปเนี่ย น้ำเข้าไปได้ไงเนี่ย
แล้วว่าเป็นอะไรน้ำอะไรลูก
น้ำที่อยู่ในเกม
อ๋อนึกว่าน้ำเข้าโทรศัพท์
น้ำทำไมน้ำมันลง ผมต้องปิดก่อนนะครับ
อืม
ลองดูฮะน้ำมาจากไหนเนี่ย
ดีปะ
เฮ้ยน้ำน้ำมัน
น้ำตรงตรงนี้เร็วโอเล่ก็
น้ำบัก น้ำบักมาได้ไง ลองดูวิธีทำนะครับ
โต้กินเปล่า โต้
ไฟไฟข้างนอกไม่ติดไม่ติดเลยเหรอ
ติดไงแต่ตอนเข้าห้องน้ำยังไม่ปิดนี่แหละ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่หมายถึงนึกว่าไฟข้างนอกไม่ติดนึกว่าไฟข้างนอกไม่ติดดวงนึง
นี่เป็นเรื่องแปลกมาก ที่เราได้มานี้
นึกว่าไฟข้างนอกไม่ติดดวง
มันเป็นบั๊กทุกคนมันเป็นบั๊ก
ปิดก็ต้องปิด อะไรไม่ได้นะ บอกอาบน้ำอยู่
สองรอบแล้วอย่า
โอเค
ตัวซักผ้าพอดี เป็น
มันเป็นบั๊กทุกคนมันเป็นบั๊ก และมันมันมาได้ไงเนี่ย มันมาได้ไง ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น ไอ้ตรงนี้คือเราสามารถ ทำให้พิสตันนั้น กลายเป็นน้ำแหล่งน้ำออกได้ รู้ไหมทำไมผมทำได้ผมเก่ง ที่ทำคือ เย้เออ เจ จุ๊บ มันไม่มันเป็น รู้ เอ๊เรียบร้อย เดี๋ยวเราเทคเดี๋ยวเราทำเทคนิคอันนี้ก่อนเลย ไอ้ตรงนี้มันน้ำเข้ามาใช่ไหม เราก็ใส่อันนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค ติด มันทำได้ไงครับทุกคน มันทำได้ไงอ่ะ มันทำได้ไงเนี่ย What? ทำไมพิสตันทำไมถึงทำได้อย่างนี้เนี่ย งง ทำไมพิสตันทำได้อย่างนี้เนี่ย งง งงเลย ไม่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  เทคนิคคือมันไม่สำคัญนะครับทุกคน มันไม่สำคัญ
มันไม่สำคัญนะครับทุกคน
มันเป็นเทคนิคของเกมเองน่ะ มันจะต้องมีข้อผิดพลาดแน่นอน เคยเอาเลสโตน เดี๋ยวนะ ทำไมตรงนี้มัน ทำไมตรงนี้มัน
ไปซื้อปะล่ะ
ทำไมตรงนี้มันเป็น
หือ
สีอย่างนี้
ต้องถอดหลอดไฟอะ
และ เลสโตน
โน้ตเดี๋ยวมานะพ่อไปซื้อหลอดไฟกับแม่ก่อน
โอเค
หลอดไฟขนาดไหนก็ไม่รู้อะห้องเขาแล้วครับ
ใช่ต้องเอาไปแหละไม่เอาใส่ไม่ได้
ตุ้ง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  ตุ้ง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  เออ
เสร็จแล้ว
พ่อ ตรงแก้ได้แล้ว โอเค นี้เราแก้ได้แล้วครับ
โอ้ยชานมเปล่า แก้ผ้าไม่เลิกเลย
หยุดนะ
เอาชานมเปล่าไม่เอาเนาะ เดี๋ยวอ้วกแตก
นี่คือ น้ำ ตรงนี้ ตรงนี้คือ โอ้ย ตรงนี้เป็นบั๊กของเกมนะครับทุกคน แต่เป็นเวอร์ชั่น Bedrock จะต้องใช้เวอร์ชั่น Bedrock เท่านั้นครับทุกคน ต้องใช้เวอร์ชั่น Bedrock เท่านั้น ถึงจะทำได้ น้ำมันออกมาได้ไงทุกคนโอเค
ก็เดี๋ยวมานะลูกเนี่ย หน้าต่าง
ตรงนี้คือน้ำเข้ามาได้ไงเนี่ยตรงนี้น้ำเข้ามาได้ไงอ่ะ น้ำเข้ามาก่อนได้ไงอ่ะ ตรงนี้น้ำเข้ามาได้ไงอ่ะ ตรงนี้น้ำเข้ามาได้ไง เราจะต้องการเตรียม
แรงขึ้นมา
น้ำมันเข้ามา
ก็เดี๋ยวมานะ
โอเค ต้องใช้ bedrock เท่านั้น yes sir โอเค ขอเพียงเท่านี้